ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถานพิษณุโลก อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก ได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมพิเศษ สาม วัน สอง คืน โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ยอ สุทธจิตโต ประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลก และพระอาจารย์ณัฐกร สุวรรณโน รองประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลก นำปฏิบัติธรรม ซึ่งทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม สวดมนต์ทำวัดเช้า เย็น สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และตักบาตรแด่คณะสงฆ์ เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ พร้อมทั้งได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ด้านผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมต่างกล่าวว่า ระหว่างเข้าร่วมโครงการ ถือเป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัว ได้สั่งสมบุญ ได้นั่งสมาธิ ถือเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด และเมื่อจบโครงการไปแล้ว ก็ตั้งใจจะกลับไปนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้านอีกด้วย เพราะสมาธิทำให้จิตใจเราสงบมากขึ้น